สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องสิ่งที่อยู่ใต้เท้าเรานี่แหละค่ะ ระบบไฟฟ้าใต้ดิน โดยเฉพาะพวกบ่อพักสายไฟกับตู้ไฟฟ้าต่างๆ ที่เราเห็นกัน ซึ่งเรามีข้อมูลทางเทคนิคมาด้วยนะคะ เป้าหมายวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจว่าพวกนี้มันทำงานยังไง เลือกใช้แบบไหน มีกี่ประเภทที่ทำให้ไฟใต้ดินส่งมาถึงเราได้แบบไม่มีสะดุดนะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ พอเราลงรายละเอียดทางวิศวกรรมจริง ๆ เนี่ย ไอ้ที่เราเห็นแค่ฝาเหล็ก หรือตู้ข้างทาง จริง ๆ มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลยครับ เป็นระบบเครือข่ายเลย
ค่ะ งั้นเริ่มที่ตัวใหญ่ ๆ ก่อนเลย บ่อพักสายหรือแมนโฮเนี่ย หน้าที่หลักๆ ของมันคืออะไรคะ นอกจากให้คนลงไปได้
หลักๆ เลยนะครับก็คือเป็นจุดที่ใช้ต่อสายเคเบิล ดึงสายหรือว่าแยกสายไฟใต้ดินครับ แล้วก็ใช้สำหรับเข้าไปซ่อมบำรุงด้วย แต่ประเด็นคือมันไม่ได้มีแบบเดียวใช้ได้หมดนะครับ การเลือกใช้นี่สำคัญมากเลย โดยเฉพาะแยกระหว่างสายแรงสูงกับสายแรงต่ำนี่คนละเรื่องเลยครับ
อ๋อ ต่างกันยังไงคะ
สำหรับสายแรงสูงเนี่ยต้องดูหลายอย่างครับ ทั้งจำนวนสายขนาดสาย แล้วก็ลักษณะการใช้งาน ว่าเป็นทางตรง ทางเลี้ยวหรือทางแยก เพราะมันต้องการพื้นที่ข้างในไม่เท่ากัน แล้วก็ระยะห่างระหว่างบ่อด้วย ปกติก็จะวางแผนไว้ประมาณ250 ถึง 300 เมตรครับ จะได้ลากสายสะดวก
ค่ะ แล้วแรงต่ำล่ะคะ
แรงต่ำก็จะคล้ายๆกันครับ แต่จะเพิ่มเรื่องรัศมีโค้งของสายไฟเข้ามาด้วย เพราะสายมันอาจจะต้องโค้งเยอะกว่า แล้วระยะห่างก็จะสั้นกว่ามากครับ อาจจะแค่ 30-40 เมตร เพราะต้องแยกจ่ายไฟเข้าอาคารต่างๆ บ่อยกว่า
โห แสดงว่าออกแบบละเอียดมากเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ขุดขุนวางๆ ในเอกสารเห็นมีรหัส Type S T C สำหรับแรงสูง แล้วก็มี Type HH ของแรงต่ำด้วย ทำไมต้องมีหลายแบบขนาดนี้คะ
ครับ แต่ละ type เนี่ยมันต่างกันที่ตำแหน่งติดตั้งกับหน้าที่หลักๆ เลยครับ นึกภาพตามง่ายๆนะครับ Type S เนี่ยส่วนใหญ่จะใช้สำหรับทางตรงๆ บางรุ่นก็ห้างตัดต่อสายข้างใน บางรุ่นก็ทำได้ แล้วยังต้องดูอีกว่าวางใต้ทางเท้าหรือใต้ถนน
น้ำหนักต่างกัน
ใช่ครับ ใต้ทางเท้าอาจจะรับแค่ 4 ตัน แต่ถ้าใต้ผิวจราจรนี้ต้องรับได้ถึง 18 หรือ 25 ตันเลย เพราะมีรถใหญ่วิ่งผ่าน
ค่ะ ค่ะ แล้ว Type C กับ T ล่ะคะ
Type C จะใช้ตรงทางเลี้ยวครับ ต้องการพื้นที่ให้สายมันโค้งได้สวยๆ หน่อยไม่หักเสียหาย ก็มีทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รองรับขนาดสายต่างกันไป ส่วน Type T นี่สำหรับทางแยกเลยครับ มีสายมาเจอกันหลายทาง ส่วนใหญ่จะอยู่ใต้ผิวจราจร รับน้ำหนักเยอะๆเหมือนกัน รองรับสายใหญ่ๆ หลายวงจรได้
อืม ละเอียดจริง ๆ ค่ะ แล้ว Type H ของแรงต่ำล่ะคะ
Type H แรงต่ำก็มี 2 แบบหลักๆ ครับ ต่างกันที่ตำแหน่งติดตั้งเหมือนกัน คือใต้ทางเท้าหรือบนดิน รับน้ำหนักน้อยหน่อยประมาณ 4 ตัน กับอีกแบบที่อาจจะอยู่ใต้ทางเท้าหรือผิวจราจร อันนี้ก็จะรับน้ำหนักได้เยอะขึ้นเป็น 18 ตันครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเรื่องฝาบ่อล่ะคะ เห็นมีหลายแบบเหมือนกัน
ครับ ก็มีทั้งฝาคอนกรีต ฝาเหล็กหล่อแบบปรับระดับไม่ได้ แล้วก็มีแบบฝาเหล็กที่ปรับระดับได้ด้วย การเลือกก็ขึ้นกับตำแหน่งติดตั้งอีกนั่นแหละครับ แล้วก็น้ำหนักที่ต้องรับ
แล้วการก่อสร้างล่ะคะ เห็นว่ามีทั้งหล่อในที่กับแบบสำเร็จรูป
ใช่ครับ ถ้ามีพื้นที่เยอะๆ ไม่รีบมาก ก็อาจจะหล่อในที่ตั้ง โครงเหล็กเทปูนไปเลย แต่ถ้าในเมืองที่แคบๆ หรืออยากคืนถนนเร็วๆ ก็ใช้แบบสำเร็จรูปครับ ยกมาวางเลยจะเร็วกว่าเยอะ
อ๋อ ค่ะค่ะ ก็แล้วแต่หน้างานไป
ครับผม
โอเคค่ะ พอเห็นภาพบ่อพักใต้ดินแล้วทีนี้พอไฟแรงต่ำลงมาแล้วเนี่ย มันกระจายไปตามบ้านตามตึกยังไงคะ เห็นมีตู้ไฟฟ้าสี่เหลี่ยมๆตั้งอยู่ริมทางเท้าเยอะเลยค่ะ พวก DB TB MTB มันคืออะไรคะ
อ๋อ ตู้พวกนั้นก็เหมือนเป็นสถานีย่อย หรือจุดจัดการไฟแรงต่ำให้มันเป็นระบบมากขึ้นครับ แต่ละตู้ก็มีหน้าที่ของมัน
ค่ะ
อย่าง DB หรือ Distribution Box เนี่ย ก็ทำหน้าที่เหมือนศูนย์กระจายไฟย่อยๆ ครับ รับไฟจากหม้อแปลงมา แล้วก็แยกจ่ายไปตามจุดต่างๆ ใกล้ๆนั้น ส่วนใหญ่จะวางอยู่ไม่ไกลจากหม้อแปลงครับ
แล้ว TB ล่ะคะ Tie Box
TB หรือ Tie Box อันนี้น่าสนใจครับ มันเหมือนเป็นสวิตช์เอาไว้สลับสายหรือถ่ายโหลดไฟ คือสมมุติว่าหม้อแปลงลูกหนึ่งมีปัญหา หรือต้องดับไฟซ่อม ก็จะใช้ TB นี่แหละครับ สับไฟให้หม้อแปลงข้างๆ ช่วยจ่ายแทนไปก่อน
อ๋ออ๋อ เพื่อไม่ให้ไฟดับเป็นวงกว้าง
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย ส่วน MTB หรือ Meter Box อันนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้ว
ตู้มิเตอร์
ครับ ตู้รวมมิเตอร์ไฟ กรณีที่ติดที่หน้าบ้านหรือที่เสาไม่สะดวก อย่างเช่น พวกคอนโด หรืออาคารพาณิชย์หลาย ๆ ห้อง ก็จะมาใช้ตู้ MTB นี่แหละครับ
ค่ะ แล้วก็มี RL SL CSL อีกนะคะ
ครับ RL หรือ Riser Pole Low Voltage อันเนี้ยจะเป็นจุดเชื่อมระหว่างสายใต้ดินกับสายอากาศ เดิม ๆ ที่อาจจะยังอยู่บนเสาไฟนอกโครงการ ส่วน SL หรือ Service Line ก็คือตู้ที่เชื่อมต่อจากระบบใต้ดิน เข้าบ้านหรืออาคารแต่ละหลังโดยตรงเลย แล้วก็ CSL หรือ Customer Service Line อันนี้จะคล้ายๆ SL แต่ใช้สำหรับลูกค้าเก่าที่เป็นรายใหญ่ ใช้ไฟ 22 kV แต่ไม่มีที่ตั้งหม้อแปลงเอง การไฟฟ้าก็จะจ่ายไฟแรงต่ำจากหม้อแปลงของการไฟฟ้า ผ่านตู้นี้ไปให้ครับ
โหฟังดูแล้วแต่ส่วนนี้ทำงานสัมพันธ์กันเป็นระบบมาก ๆ เลยนะคะ
ใช่ครับ จะเห็นว่าการเอาสายไฟลงดินเนี่ยไม่ใช่แค่ขุดฝังแล้วจบ มันคือการวางระบบวิศวกรรมที่ซับซ้อน ต้องคิดละเอียดมาก ทั้งเลือกประเภทบ่อพัก เลือกตู้ให้ถูกกับหน้าที่ ตำแหน่ง แล้วก็สภาพแวดล้อมตรงนั้นด้วยครับ
จริงด้วยค่ะ การที่เราใช้ไฟฟ้าสะดวกสบายทุกวันนี้เนาะเบื้องหลังนี่คือระบบที่ใหญ่และซับซ้อนมากๆ ซ่อนอยู่ใต้เท้าเรานี่เอง บางทีครั้งต่อไปขึ้นยังไง ก็น่าสนใจดีเหมือนกันค่ะ